สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกัสสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้มีรีวิวรถตู้ฮุนรถตู้ ที่ของญี่ปุ่นไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับรถตู้ยุโรปกันบ้างนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลย Hyundai Maesto Deluxe นะคะ เป็น Hyundai H-1 ปี 2010 นะคะ ออกใหม่ราคาเป็นล้านนะคะ วันนี้ถูกลงกว่าครึ่งนะคะ คุ้มมากๆ ใครสนใจอยากได้รถตู้อยู่กำลังมองหารถตู้มือ 2 ราคาดีๆ ราคาแจ๋วๆนะคะ มาดูคันนี้กันเลยอ่ะนะคะเนื่องจากเป็นรถปี 2010 นะคะ เทคโนโลยีอาจจะไม่ได้ล้ำอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกับหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ คันนี้แต่งล้อมาให้แล้วนะคะ ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วอย่างเท่เลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วด้วยนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบฮุนไดนะคะ แล้วก็แบบรังผึ้งสวยงามชัดเจนนะคะ ตัว H อยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ภายในรถมีอะไรเอ่ย ความว้าวที่เหนือกว่านะคะของฮุนไดก็คือเขาเป็นรถตู้พรีเมียมนะคะที่สามารถเปิดประตูนะคะขึ้นสำหรับห้องโดยสารได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา อ่ะเราสตาร์ทเครื่องกันแล้วนะคะ ก็ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 254,700 กว่าๆนะคะ ก็กลางๆนะคะ ใช้งานตามความเหมาะสมนะคะ แต่ว่าเครื่องก็ยังฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่นะคะ ความ luxury ของเขานะคะ ตกแต่งด้วยเบาะสีเบจนะคะ เดินหน้าด้วยตรงนี้ด้านหน้านะคะคอนโซลหน้าจะเป็นแบบลายไม้นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ครบนะคะ มีติดจอมาให้แล้วด้วยนะคะ และพร้อมกับ mirror จอตรงนี้เลยนะคะ มีมาให้แล้วเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติแบบแถวตรงนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้แล้วก็มีกระจกไฟฟ้าแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ คิดดูปี 2010 มีตัวนี้มาให้แล้วนะคะ ช่องเก็บแว่นอ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะคะ ไฟส่องสว่างที่ประตู โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ เราจะขึ้นฝั่งไหนดี ฝั่งนู้นดีกว่า อ่ะ เราไปขึ้นฝั่งนู้นกัน นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ จะยังเป็นประตูธรรมดาอยู่นะคะ ก็เลื่อนเปิดออกแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาดูดเนี่ยจะเป็นแบบ ดูดปิดแบบไฟฟ้านะคะ ความ luxury นะคะ มองด้านนอกไม่เพียงแต่กว้างเท่านั้นนะคะ เข้ามาภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างมากๆนะคะ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่ใหญ่มากนัก แต่ก็ถือว่าโดยรวมนะคะสำหรับ ถ้าเดินทางกันแบบประมาณ 8 คนเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะพับลงมานะคะ แล้วก็จะเป็น ที่สำหรับ วาง ทำยังไงอะ ตรงนี้ นี่นะคะ ก็พับขึ้นด้านข้างให้ได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่เป็นไง กว้างขึ้นนะคะ เป็นทางเดินไปถึงด้านหลังได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากได้ที่กว้างก็ตรงนี้สามารถวางของได้นะคะ วางแก้วน้ำหรือว่าวางแบบสัมภาระเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกหรือว่าอาหารระหว่างเดินทางได้นะคะ ก็เดินทางไกลถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ ทั้งหมด 9 ที่นั่งทั้งผู้โดยสาร 9 ที่นั่งนะคะ รวมทั้งห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยรวมคนขับด้วยก็จะเป็น 12 ที่นั่งนะคะ จะมีที่นั่งตรงกลางด้วยนะคะ ก็ห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะ นั่งสบายนะคะ ไปอ๋อเราต้องเปิดไฟมาจากข้างหน้าก่อนเนาะตรงนี้มันถึงจะติด นะคะแอร์แยกของใครของมันเลยนะคะ ทุกที่นั่งนะ ซ้ายขวามีหมดนะคะ ความ luxury นะคะ ก็นี่เลยเปิดปิดพัดลมแอร์ตรงนี้นะคะ เบาปรับองศาโดยสาร ตรงนี้จะเป่าที่เท้าด้วย ก็ยังได้เหรอ โอ้โหว้าวมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจอ mirror ระหว่างเดินทางนะคะ จอน่าจะอยู่ที่ขนาดประมาณ 19 นิ้ว นะคะ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าคอมพิวเตอร์ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ ราคาก็ไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วเป็นรถยุโรปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันบ้างดีกว่า สเวฟ ขออนุญาตปิดประตูก่อน อ่ะ เดี๋ยวดูข้างหลังแล้วเดี๋ยวจะพาไปเปิดประตูด้านข้างให้ดูด้วย Maesto Deluxe นะคะ มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ Hyundai ข้อดีของเขาเนี่ยเวลาพับเบาะก็คือนี่เลย พับยังไงอ่ะ อ๋อ มันพับข้างหน้าขึ้นมา แล้วมันก็สามารถแบบสไลด์เบาะแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ เนี่ยเพื่อเพิ่มห้องที่โดยสารนะคะ อันดับแรกตรงนี้เวลาเราดึงขึ้นอ่ะตัวที่นั่งนะคะ มันจะดีดขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ดึงตรงนี้ครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะสามารถสไลด์ได้นะคะ ถอยหน้าถอยหลัง เห็นไหม เพื่อเพิ่ม พื้นที่เก็บของในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ที่เติมน้ำนะคะ ก็อยู่ตรงนี้สำหรับน้ำสำหรับฉีดกระจกนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย Fuel Filler Door Release อ๋อ ก็คือถ้าเราจะเปิดถังเราก็ดึงตรงนี้นะคะ เกี่ยวมากเลยอะ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย มันมีที่แบบนี้ด้วย เจ๋งๆ ก็ ถือว่าเป็น ข้อดีนะคะ สะดวกดีนะคะ สะดวกดี โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประตูด้านข้างกันบ้างดีกว่า นี่นะคะ เปิดได้สองฝั่งนะ เวลาขึ้นก็ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ขึ้นคนละฝั่งกันไปเลยนะคะ ซ้ายขวาขึ้นสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องแบบคอยโยกให้กันเนาะ มันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Hyundai ก็คือของเขาเปิดได้สองด้านนี่แหละ ก็คือว้าวมาก ปิดก็ปิดง่ายๆนะคะ ปิดเบาๆประตูยังใช้งานได้ดีนะคะ รวมๆก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ โอเค ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Hyundai H-1 นะคะ รุ่น Maesto Deluxe นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ก็ถ้าเกิดออกใหม่ป้ายแดงราคาเป็นล้านเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่มาสามเหลี่ยมออโต้นะคะ จัดไปราคาหน้าป้าย 699,000 บาท แต่พิเศษกว่านั้นนะคะสำหรับใครที่ดู YouTube กันนะคะลดทันที 100,000 บาทจาก 699,000 บาท เหลือเพียง 599,000 บาท ราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตและค่าดำเนินการนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรหากันได้ที่เบอร์ 0983900355 นะคะ หรือว่าใช้เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์มาจัดกันได้เลยโทรหากันนะคะ รับดูแลทุกคำปรึกษานะคะ ดูแลรับจัดทุกอาชีพนะคะ สามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกกัสสามเหลี่ยมออโต้สำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ